ผม Toze Channel อีกครั้งหนึ่งครับกับไทยแลนด์แบ็คที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดชุมชนจีนโบราณบ้านชากแง้วหรือตลาดจีนชากแง้วนั่นเองครับ จีนไหมครับจีนพอไหมครับอันนี้จีนแน่ๆ นะเพราะมีโคม มันจีน 100% ใช่ กระเพาะปลาน้ำแดง นี่ครับ ปึงอูฮวก เป็นร้าน ขายกุ้ยช่ายร้านเดียวในตลาดจีนชากแง้วนะครับปึงอูฮวกนะครับ กระเพาะปลาน้ำแดง สนับสนุนโดยอพท.โอ้โห โอเคโหมี โลโก้เป็น กระต่ายด้วยนะครับเนี่ย ใช่ ใช่ทางด้านนั้นก็จะมีชากแง้วราม่านะครับโรงภาพยนตร์เก่าโรงหนังเก่าในย่านชากแง้วนะครับ บ้านเรือน ของพี่น้องประชาชนในตลาดจีนชากแง้วนี้จะสวยงามนะครับจะมีความเป็นแบบบ้านไม้ เก่าแก่ สวยๆนะครับ หลายต่อหลาย คูหากันเลยทีเดียว นะครับผมแล้วก็ไปชม street art กันสักนิดไหมครับ นี่ครับอาจจะมีรถจอดบังอยู่แต่ไม่เป็นไรเดินลงถือว่ายังพอดูได้อยู่ นะครับผมอยู่ตรงชากแง้วซอย 9/1 นะครับซอยหมอกอนะครับผม นะโอเคก็เข้าประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ถ้ามีโอกาสมาพัทยามาจอมเทียนมาสัตหีบก็ลองแวะมาชากแง้วดูก็ได้นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลจากบริเวณ ไม่ใช่ไม่ใกล้ไม่ไกลไม่ไกลต้องบอกไม่ใกล้ไม่ไกล ใกล้ๆสิถ้าไม่ใกล้ไม่ใกล้จะมา เขาไม่มาแน่นอนต้องบอกว่าไม่ไกล จากพัทยาจอมเทียนแล้วก็สัตหีบ สวยๆครับเช็คอินที่ชากแง้ว โอเคนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาพบกับผม ครั้งหนึ่งครับกับทะเลเที่ยวสุดขีดที่พัทยาครับสัญจรพัทยา